สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำรถเปิดน้าเหล็กหลังยานนะคะจะเป็นที่ห้อแอมแมนนะคะรุ่น AV 16K นะคะขนาด1 5าตันนะคะคันนี้เดี๋ยวรับเชิญสาธิตกันเลยค่ะจะเป็นเครื่องยนต์ยันมาสามสูบนะคะวันนี้จะมาเทสขึ้นกองนะคะสำหรับ ที่นั่งงานแคบเล็กนะคะหรือว่าใช้งานส่วนตัวนะคะต้องการราคาย่อมเยาวนะคะก็สนใจรุ่นนี้ได้เลยนะคะ เงยกานะคะ สนใจคะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร0 8 1 8 3 2 9 0 9นะคะติดต่อหาคุณจีโร์ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ